สวัสดีครับ ผมไก่หนุ่มเสียงห้วยกล้วยห้วยขาครับ ฝนตกครับพี่น้องเอ้ย นะครับ ฝนตกครับ มื้อนี้อ้ายมีดอกไม้เก็บได้มาฝากจากโคกดง โอ้ย ลุกก่อน ดงดงอี มาแอ่วมาต้อนอ่อนสาวผู้งามครับ จากคนตัวดำ กินอาหารเสริมแล้วครับมื้อนี้ อย่าฟังข้อยเด้อ อย่าฟังข้อยเด้อ บ่ดังม่วนก็ฟังข้อยเด้อ ข้อยหั่น ผมเป็นสไตล์แบบนี้ครับเด้อ สไตล์แบบลูกทุ่งนะครับพี่น้องเอ้ย ฝนตกรินๆ บ่มีดอกกระเจียวอยู่แถวนี้ ฝนตกรินๆ มีแต่กอหญ้า <laughs> มีแต่กอหญ้าครับ เอ้ย อยากฟังเพลงก็ฟังบ่ได้เลย คนดังมาแล้วครับ คนดังครับ คนดังนะครับเด้อ <laughs> นั่นละคนดังครับ เอาไปทางเลยสุเจ้ามื้อนี้ ฝนตกไปนี่ไปทางใดครับ พี่น้องเอ้ย ไปทางใด ไปหาปลาลี่ปลาต้นมาปันกินเด้อ ปลาซิวมากล้วยในยามนี้เนาะ ไปซอกรับยางปลาลี่มากล้วยปันกินซะบ่ <laughs> บ่จักหลายแล้วไปครับ นี่ก็ได้ เอา เป็นไงก็ได้ ก็เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนทุกคนได้ ผู้ใดก็ได้เด้อ เป็นงานให้การอยู่ก็ได้ บ่ไหวก็ต้องไหวเนาะ เป็นจั่งใด บ่ไหวก็ต้องไหว เด้อพี่น้องเอ้ย หาไปทุกสู่อย่างสู่แนว เอ้ย เพื่อให้มันมาจุนเจือครอบครัวเฮา เอ้ย เนาะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับเด้อ ผมก็ได้ ครับ